ครับ วันนี้พี่ช่องพี่เจ้าสัวน้องเจ้านาย on TV นะคะ เราจะไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะ อี พี สอง พี่เจ้าสัวไปทุ่งนานะคะ เป็น อี พี สองวันนี้ไปกับตาที เราจะไปดูเขาจับปลากัน ไปกันเลย ตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่
มันกำลังสูบปลาอยู่
คือปลากำลังเพิ่งติดตั้งเครื่องไปดูกันเลยค่ะ
ทางไหนครับ
มีทางเดินไปได้ไหม ได้อยู่
อืม
อืม นี่ไง พี่เจ้าสัวใส่ชุดทำชุดทำงานมา
มา มาช่วยบ่
มาหลายตัวนี่
ทำงาน
ปู่กำลังเอาผัก
จะลงไหมล่ะ
ตบชวาออกนะคะ
ตาจะช่วยตาเกี่ยวหญ้าหรือเปล่า
ลงไหมล่ะ
ลงลง
ปู่ทวดเลยปู่ทวดทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปู่ทวดกำลังเอาผักตบ
จะช่วยตาเกี่ยวหญ้าหรือเปล่าเมื่อเช้านี่
ขึ้นจาก น้องกำลังจะสูบน้ำออกนะคะ
เดี๋ยวหลายไปในพนักงาน
อ่า เพราะไรว่าหรอเพราะไร
ไหนที่โคน
ข้างล่างใต้ดิน
อ๋อข้างล่างเลย
เป็นขี้โคลน
ไม่จำเป็นเอาลงเยอะขัดกวาด ช่างอยู่ว่าเสียเอาไปปล่อยอ่ะมันเลี้ยงปลา
โอ้ย มันบ่ได้ปล่อยเด้อปุลุง มันมาโดยอัตโนมัติเด้นี่
ดูหนุนปู่เอาผักขึ้น
อ๋อเดี๋ยวไปปล่อยให้เลี้ยงปลานะ
เออ พอนี้ปล่อยแล้วมาเอาอยู่ซ้ายว่าซั่นดอก
นี่กำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำแต่ว่าน้ำมันก็ยังไม่ขึ้น กำลังทำการสูบน้ำขึ้นมาจากบ่อปลา
ต้นอะไรตัวหนู
ขึ้นมาได้แล้ว ติดตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว
เอาสองโตน่าจะบันดูน
อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
เอาขอย่างไปพูดข้างรุมปะตอง
ปลาตอง ปลาตอง แล้วก็มีปลาตัวใหญ่ๆ
นั่นเดนั่นเดเห็นเหรอปะตองนี่ปะบู
ปลาตัวใหญ่
เนี่ย นี่ปะบู
ๆ ปลาบูด้วย
เห็นไหมลูก
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมลูก เอาปะครับ
เออ
เอา
พี่เจ้าสัวมาดูปลา มันมีปลาตัวใหญ่ๆด้วยอยู่ในกระชังนั่น
ฮะ เออเออนั่นน่ะ
นี่ปลา เอาไหม เอาไหม ปลา
ต่อต่อเอาอันปลา
ยังครับ ฮะ ใกล้จะหลับหรือยัง
แล้วตาขึ้นมาทำอะไรอ่ะ
ตาเขาจะไปทำบุญ
ทำบุญที่ไหนอ่ะ
ทำบุญเขาจะจัดงานบวชวันที่ สิบเอ็ด
อืมเดี๋ยวตากับพี่เจ้าสัวจะเอาอาหารให้ปลา
เหมือนลาวาเลย
ปลาที่เราเลี้ยงไว้
เดี๋ยวตาตาให้ตาก่อน เดี๋ยวตาจะอยากเห็น มันมาไหมอ่ะ
จะแข่งตัวคนนะ
อืม
เดี๋ยวจะแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ให้ปลามันกินก่อน เดี๋ยวรอรอให้มันกินก่อนเดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งเอาให้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวปลามันกินอยากหาค่อยเขาให้ทีหลัง มันมาไหมไม่เห็นปลามาเลย
ทำไมมันเงียบจังเลย
จังเลย
มิด
มันรู้หรือเปล่าไม่รู้
มิดอิมซิมเลย
เฮ้ย เดี๋ยวตกลง เดี๋ยวดูปลาก่อน นั่งรอก่อน ปลาโบมาเลย <laughs> มันรู้หรือเปล่า
มันรู้หรือเปล่าว่าเราจะมา หว่านแหเอามันไป นั่งรอปลา
ขึ้นบ้านหมอว่า
วันนี้มาดูตอนกลางวันเมื่อวานเรามาตอนเย็นเย็น ข้าว ข้าวของตา
มีไหมปลา เงียบเลยปลาก็ ถือแหมากกับเงียบเลย
ไปแล้ว ดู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  ครับครับ ดูดู อืม ดูดูว่าเราจะได้ปลากันไหม
รอลุ้น
รอลุ้นกัน
สงสัยจะไม่ได้แล้วนี่ต่อฟางเยอะ หญ้าเยอะเนี่ย
เดินเดินอะไปเดินเดินเดิน มันมันลงไปไม่ได้ครับเด็กลงไม่ได้ครับ
ที่ลงได้ไง
เด็กลงไปไม่ได้เดี๋ยวให้ตาเอาดูก่อนว่ามันได้ป่าไหมเนี่ย พี่ไม่ลงก็ได้น้องอยากลงด้วยได้ไหม
ได้นิดเดียวเอง
ได้ตัวเล็กๆนะครับ
ปล่อยซ้ำ
มีปลาดุก
ปล่อยปลาดุกตัวนึง โอ้ยได้นิดเดียวเอง
ได้ปลานิดเดียวเอง
เนี่ย
ไปดูกันมาดูกัน ตามไปดูกัน มันได้ตัวเล็กมัน ได้ปลาดุกปลาดุก
มีอะไร
ยังไม่มีปลานิลเลย
ตอนนี้ไม่ได้เลย ไปอยู่ไหนไม่รู้
สงสัยมันรู้ว่าเรามานะนี่
จับอีกสิ
จับอีกพี่เจ้าสัวบอก หวานแหเอามัน กลัวกลัวมัน
มันว่ายน้ำอ่ะ
มันว่ายน้ำไม่ได้นะนี่มันไม่ใช่ no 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 ปลาอะไรเนี่ย เด้งดึงดึงอยู่นี่
ตัวเล็กอะ
ตัวเล็ก ปลาดุก ตัวนั้นปลาอะไรปลานั้นไม่เอามัน
เอาแต่ปลาดุก ปลาดุกได้สามตัวเอง
แล้วที่หวานเลย
เอามันปล่อยไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวค่อยหวาน เดี๋ยวค่อยหวาน
หวานเลยไหมตา
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเสร็จก่อน
เดี๋ยวให้ตาไปหวานแหก่อน
แล้วก่อน
มันเห็นเราก็จะ
อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้อาหารทีหลัง
อืม เดี๋ยวค่อยให้อาหารมันทีหลัง ตอนนี้มันรู้แล้วแหละว่าเราจะมาหวานแหมัน มันรู้
หวานแหยัง
เดี๋ยวตาหวานใหม่
หวานแหแล้ว
รอบใหม่รอบใหม่
หวานเลย หวานเลยหวานเลย
อ้าว
<laughs>
โอเคก็จะลง โอเค
อย่าเพิ่งอาหาร
ไหม
อาหารอย่าเพิ่ง
เอ๊ะ
อาหารอย่าเพิ่งนะ อ้าว เทอาหารไปแล้ว
อย่าพึ่งเลยครับ
ปิดไว้น้องเจ้านายก็ปิด ปิดถังอาหารไว้ก่อน
ไม่เห็นต่ำเลย ว่าไรดอกคือ
มันไม่ใช่เวลาที่มันกินอาหารมันก็ไม่ออกมา เราต้องมาตอนเย็น มีคนอยากลงน้ำอยากไปเล่นน้ำแน่เลย
น่าไม่มีเลย
แล้วหา
เต่าเต่าเคยติดแหปอด
อะไรคือแผล
หวานแห
อ๋อ
อันนี้เป็นอาหารปลา อาหารปลา
แล้วลงไปหา
พอแล้วพอแล้ว พี่ไม่ลงไปหรอก
ถ้าลงมาก็เตรียมอาบน้ำอีก ลงมาโลดบ่เป็นหยังดอกบ่เลย มา เลย
ลงได้ไหม
ได้ มาเลย
อ่ะปิดไว้
จิ๊ก
ชอบเลย
ฮะ
ชอบไหมอ่ะ ได้ได้แค่นั้นหรอมั้งเดี๋ยว จะอาบน้ำมันด้วยไหมล่ะ ทำน้ำตกให้อาบ แผงโซลาร์เซลล์
ไม่ได้อะไร
โอ้ปลาไม่มีเลย หนีมันไปไหนแล้วปลา
มาดูมาดูมาดูเจ้านายมาดูฝั่งนี้ มาดูตาที
ได้ปลาไหม
ยัง ต้องใช้ไม่ได้นั่นแหละ
สงสัยปลาไม่ได้กินบุตรปลาละมั้ง
มันไม่ได้ขึ้นปนปลาแล้วมั้ง
ป่นปลาได้กินอยู่หรอมีได้สามตัวก็ป่นได้แล้วนี่ เดี๋ยวตอนกลางวันป่นให้กินเลย
รักได้กิน
ป่นใส่ปลาร้าใช่ไหม
ฮะ
ป่นใส่ปลาร้า ไปดูไปดูพี่เจ้าสัวหน่อย
ไม่ได้ดอก หมดละ
ล้างตัวแล้ว
ตกหายไป หายไป
อันนี้น้ำใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
เอ๊ะ
อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์
ฮัทวิว
น้องเจ้านายอยากไปเล่นน้ำด้วย
ขยับมา
ไม่เล่นไม่เล่น ให้แต่พี่เล่นพี่ล้างตัวเฉยๆ สนุกไหม สนุกไหมครับ
อ้าวสนุกไหมครับ สนุกมากไหม
สนุก สนุก
สนุกแต่หนาวเนาะ
เดี๋ยวพี่เจ้าสัวล้างตัวเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพี่เจ้าสัวน้องเจ้านาย on TV ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนนะครับ